อัญญา
ไม่เป็นไรลูกโอ้โหเปิด
อัญญาทำอย่างนี้ไม่ได้
ยังเล่นกันอยู่น่ารักน่ารักอยู่เลย
อัญญาฟังมามี อัญญา ฟังมามีสองคนเลยเวลามีคนกระโดดลงมาหนูต้องรอให้เขาออกไปก่อนแล้วหนูค่อยกระโดดตามลูกหนูกระโดดมาติดติดกันแบบนี้ไม่ได้มันเจ็บ รู้ไหม
เขาเดิน
ฮะ
เข้าใจ
ตอนนี้เขาลงไปหนู
ก็พี่โดดลงมาหนูต้องให้พี่ลุกออกไปก่อนแล้วหนูค่อยกระโดดลงมาหนูโดดลงมาพร้อมกันไม่ได้มันทับกันแล้วมันเจ็บ เข้าใจไหมคะ
โอ้พี่ไอวาเก่งจังเลยร้องไห้แป๊บเดียว
กระโดดทีละคนทีละคน ทีละคนใครจะโดดก่อนตกลงกันใครจะโดดก่อน
อายา
อายาโดดก่อนโดดมา ปึ๊บอ่ะให้ยาออกไปก่อนอ่ะพี่วาค่อยโดดค่ะ เออแบบนี้อย่างนี้ดีกว่าปลอดภัยจะได้ไม่เจ็บนะ
อายา โอ้ย go go go
ไหนรักกันทำยังไงเราเป็นพี่น้องรักกันเราทำยังไง
go
ไม่รักกันเบาๆรักกันเบาๆรักกันเบาๆทำยังไง
เบาๆสิ เบาๆสิลูกเออ
อ๋อต้องหอมแก้มกันไหมเป็นรักกันต้องหอมแก้มไหม
โอ้โห
จับมือไหม
อ่ะจับมือไหมเราจับมือไหมอ่ะหอมแก้มไหมหอมแก้มไหม อ่ะจุ๊บไหมจุ๊บไหมจุ๊บไหม จุ๊บไหมจุ๊บไหมจุ๊บเบาๆอ่ะไม่จุ๊บเหรอ จุ๊บไหม
พี่วายมาก
พี่วายลงมาอ่ะจุ๊บไหนไหนลองจุ๊บพี่หน่อย ลองจุ๊บพี่หน่อย น้องเบาๆสิลูก
เบาๆลูก
โอเคไหมโอเคค่ะ อะไรก็มาชมไม่ต้องไหมไหมโอเค เอาไว้อยู่ชูมาเอง
พูดเก่งเลยนะเดี๋ยวนี้นะพูด
因为我干嘛ชูมา
ใช่ระวังหล่นลงไปข้างหลัง
因为我ชอบชูไม่ต้องไหม
เอออยู่บนต้นไม้เลย ตุ้ม
哎呀，
ไอ้วาเขาต่อจิ๊กซอว์ได้ด้วยนะ
ยิ่งอ่ะ <coughs> อัญญาอัญญาเป็นใครนะคะ
คนนี้ใครคะ คนนี้ใครคนนี้ใครคะ
ขอบคุณคุณกุ้งครับส่งดาวมา 15 ดวงอ่ะเดี๋ยวมาขอบคุณผู้ส่งดาวกัน
ไอวาแล้วคนนี้ใครคะ อายาเป็นอะไรคะ อายาเมื่อกี้อายาบอกกับมีว่าอายาเป็นไดโนเสาร์อะไรนะ
เอลิซาโอ้โห start with 2620
ว้าย
อุ้ยเจ็บไหมลูก โอ้ย
หนูไปเหยียบอะไรอะลูก
โอ้
เนี่ยมันอันตรายเล่นได้ไหมต้องลงแล้วแหละต้องลงแล้วแหละ
เลิกเล่นดีกว่าเพราะว่า เลิกกระโดดดีกว่า อะไรชูชีพเหรอ พาราชูทเหรอ Do you know parachute อุ้ย
ไม่โยนค่ะ
ไม่โยนค่ะ
พี่วางไม่โยนของแบบนี้นะลูกไม่งั้นมันมีจะยึดเลยนะไม่ให้เล่นแล้วนะ
ใช่
ชอบมากสะพายเป้เนี่ย วันนี้ขอออกมาเล่นต่ออย่างเดียว
คุณลิชมินส่งมา50ดวงครับขอบคุณนะ
เก็บไหม ไม่เก็บแล้วหนูเล่นหรือเปล่า
เอลิซา Are you going to bed right now? It's time. ถ้าถึงคิวที่สาวๆไปโรงเรียนพี่เรียนออนไลน์แบบหนูต้องเหงามากแน่ <laughs> ดูพี่วาเขาเป็นคนยิ้มสดใสมากเลยนะช่วงเนี้ยพี่วา Star Party สำเร็จแล้วคุณแกงส้มบอกแกงส้ม คุณแม่เปิดตูนอะไรให้น้องดูเวลาดูโทรศัพท์ ลูกสาวเขาชอบดูนี่ Peppa Pig
แต่ที่ให้ออยแนะนำนะถ้าแม่ยังไม่เคยเปิดอะไรให้ลูกดูเลยนะแนะนำให้ดู Alpha Block Number Block แล้วก็ Color Block เพราะว่าเขาสอน Alpha Block เขาจะสอนออกเสียงภาษาอังกฤษสอนสะกดสอนสะกด แล้วก็ Number Block เขาจะสอน บวกเลข
Number block ทุกคน Number block
ดีมากที่ TP เขาบวกเลข แต่ Color Block เขาจะสอนผสมสีพี่ทีชอบดู Color Block แต่ว่าออยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้วิชาการเลยเท่าไหร่ก็เลยให้ดู Number Block ไปเยอะก่อน
Color block เขารู้อยู่แล้วไง ก็อาจจะได้เรื่องแบบการแบบเขาเรียกอะไรอะ color นะก็จะได้แบบผสมีสีสีแบบอ่อนสีแบบที่แปลกๆไม่ใช่แบบ
ผสมส
green โทนเดียวอ่ะอาจจะมี olive มีอะไรเงี้ยเขาก็จะสอนว่าสีโทนนี้เรียกสีอะไร คุณแก้วมาละ
Primary color secondary color อะไรเงี้ย
คุณแก้วกันดา อัญญา
จริงๆ ถ้าให้ดูก็ดูแบบนี้ดิ
อัญญาบอกรักพี่แก้ว หน่อย คุณแก้วกันดาส่งมา 3,000 ดวง
แหมส่งมา อายาขา
อัญญา
อันเนี้ย
มารักพี่แก้ว
บอกว่า พี่แก้วเย็บยูไหนพูดสิ เย็บยู เอามาให้น้องด้วยเหรอ อายาบอกก่อน I love you ก่อน I love you I love you อ่ะพิงหวาน
เมื่อวานนี้ไปงานอีเวนต์มา พาไปหมดเลยวุ่นวายมากบนเวที เป็นอีเวนต์แบบเกี่ยวกับ วัคซีน
วัคซีนไข้หวัดใหญ่
ไข้หวัดใหญ่แต่ว่าไม่ต้องฉีดนะอันนี้เป็นแบบพ่นจมูก
เออดีมากคือได้ยินครั้งแรกรู้สึกว่าแบบฮะ มีอย่างนี้ด้วยเหรอ ดีจังเลยเพราะว่าลูกเวลามาฉีดวัคซีนนะมันกลัวไงมันเจ็บ
กลัว
สงสาร
Sun ไหน sun อยู่ไหนคะ sun ใช่เหรอ อัญญา อัญญาคะ
ปีหน้าพ่อไปรับเอลซ่ามาเถอะเธอต้องให้ฉันเป็นคนไปรับให้บีมเป็นคนไปรับได้ไง
อัญญา อัญญาบอก รักพี่แก้วหน่อย
ทำไมกลัวว่าจะไม่ได้เติม
เนี่ยเขาพูดแล้วนะ รักพี่แก้ว
มาหาเอชาจะไหน
เอลซ่าเหรอ บอกรักพี่แก้วหน่อยหนึ่งสองสาม
รู้
เอชา
เอลซ่า
อ่ะพี่แก้ว love you ก่อน I love you
พี่แก้ว love you
อะไร
เอ้ย
เอชา
เอลซ่าไหนคะ
เอชาอยู่ไหน โจ
อายาอัญญาอยากให้มามีไปรับเอลซ่ามาไหม
ซีซีโซฮายา
ถ้าร้อง Let It Go ได้ถ้าเผื่อจะให้ไปรับเอลซ่าต้องร้อง Let It Go ได้
เนี่ยเราอะทำกันอย่างเงี้ยคนเขาก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวเราอาจจะมีอีก
หนึ่งสองสาม Let it go Let it go
นี่ต้องฟังเพลงอะไร
อ๋อต้องฟังเพลงก่อน พี่วาพี่วาพี่วาเอา ชอบเอลซ่าไหม ชอบไหมคะ
ชอบชูบอก
ชอบโซดาป๊อป
<laughs>
พี่เขาจะยังไง ได้
อ่าฮะเอลิซาบอกว่า Let's ask Anya is she went swimming อายาหนูไปไหนมา
อัญญา you wanna go swimming you wanna go to the sea ไปทะเลไหมคะ ไปทะเลไหมลูก
เอาไว้
เอาไหมคะอันนี้ตัวอะไรหนูรู้ไหม
ไปทะเล เอาไปทะเล
อันนี้เขาเรียกว่า Cookie Monster
เอาไปทะเล เอาไปทะเล
ใช่ เอลโมเขาจะสีแดงๆอันนี้สีอะไรคะ
พี่บอกให้เราไป
พี่ไอวาพี่ไอวามาดูนี่ไหม
What color is it?
What color is it? Blue
Blue.
เขาดูอะไรอยู่อ่ะ
Do you want to go swimming?
หมด
หมด <laughs>
หมด หมด
And นี่ไง and อยู่นี่ไงลูก and
พี่ไอวามาดูแอนไหมคะ
เพราะว่าเป็นเพลง
พี่ไอวาขี่หลังเขาไหมคะ
เป็นเพลง
ทรงผมชิลๆแต่สวยนะ
เพราะว่าเป็นเพลงอ่ะ
เอาเป็นเพลงเหรอ อ๋อเขากดเพลงได้นี่
มามีขอคาถาเปิดร้านหน่อยค่ะกำลังจะเปิดร้านแล้วมามีให้พรหน่อยค่ะ
เปิดร้านอะไร
อ๋อขอให้เฮงเฮงปังปังๆนะคะมีลูกค้าเยอะๆนะคะขายดิบขายดีมีชื่อเสียงโด่งดังค่ะ
อย่างคนนี้เขาชื่ออะไรนะ อ่ะ อันนี้ชื่ออะไรตัวนี้ชื่ออะไร
ปะเป้
ไม่รู้อะ ตัวนี้ชื่อ
นี่อันนี้เอลโมอันนี้บิ๊กเบิร์ดใช่ไหมอันนี้ชื่ออะไร
Big Bird
เนี่ยตัวนี้เขียวๆนี่ชื่ออะไร
อ่ะเดี๋ยวเราถามคนในนี้มีใครรู้บ้างว่าตัวเขียวกับตัวสีชมพูนี้ชื่ออะไรอ่ะเริ่ม <laughs>
Sesame Street ใครให้มาเนี่ย
ก็แม่ทิพย์นั่นแหละ อัญญาบุคลิกดีหลังตรงคอยาว <laughs> คอยาวไม่น่าจะเป็นบุคลิกน่าจะเป็นลักษณะทางกายภาพ นี่พี่ว่าเขาต่อจิ๊กซอว์เป็นนะดูดิ
เก่ง
นี่พี่ฟ้าเขาก็
เออ
จับลูกเราเรียนอะไรมีประโยชน์นะ
<laughs> เก่งลูก เก่งค่ะ
ตอนแรกเขาต่อไอตัวคอยาวเสร็จไปแล้ว ต่อเสร็จแล้วเขาก็ไปเอาไอตัวเนี้ยมาวางใกล้ๆกันแล้วเขาก็เหมือนกันเลย
<laughs>
เอาว่า
ของเขาไง
เขาคือหางใช่หางเขาไง ดูสิพี่ว่า
อันนี้ที่ขาย อันนี้ที่ขาย
อืม
ไอวากับพี่ทีนี่เขาจะคล้ายๆกันเรื่องแบบนี้นะแบบอยู่เฉยๆแล้วก็ต่อนู่นต่อนี่
ชื่ออะไรนะ เขาชื่ออะไรโอ๊ยทำไมขาดอะลูก พ่อเดี๋ยวพ่อดูสิเขามีบอกชื่อไหมนะ
เสร็จแล้วเก่งค่ะ Good job
เพลง เพลงกดยังไงคะเอ้าตรงนี้มันต้องมีรีโมทใช่ไหมอะรีโมทหายไปไหน
มีหมดที่หายไปไหน
Where is the remote control
ว่าเคย
อยู่ตรงนี้ หายไปไหนคะ
ว่าเคย ไม่ว่าเคย
อยู่ไหนคะ
กำลังจะไปล้างไตค่ะขอกำลังใจจาก Aiwa Anya เรียกชื่อพี่ฝ้ายหน่อยค่ะ
ไม่ว่าเคย
พี่ฝ้ายสู้ๆไหนพูดสิพี่ว่า
ที่ใช้เรียนหมด
พี่ฝ้ายสู้ๆหน่อย
ที่ใช้
นี่พูดกับหมามีพี่ฝ้ายสู้ๆ
พี่
ที่ใช้ที่
แข็งแรงแข็งแรงค่ะ
ค่ะ
อายา
อัญญาบอกหน่อยพี่ฝ้ายสู้ๆ
ที่ปานชื่อ อันนี้เรียนหมดนะ
ไกลจริง
อันนี้ใช่เรียนหมดนะ
ไหนคะ
แต่ก็ถือว่าเขาพูดให้สองคนเลยนะพี่ฝ้าย
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้อะไรคะอันนี้อะไร
เวเบอร์
เก้าอี้ทานข้าวของ
อันนี้
Aiwa Anya ยี่ห้ออะไรถ้าเป็นตัวปัจจุบันที่ใช้อยู่อะค่ะ
อันนี้ อันนี้
ออยได้มาจากร้านปฏิเบิร์ด
อันนี้ sun sun อันนี้อะไรนะ
ร้านปฏิเบิร์ดนะ
เว้
เขาเอ็กกับ
rain อันนี้อะไร
บักเกอร์รองเท้าไงบักเกอร์รองเท้าไง
อะไรลาพินอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ซึ่งใช้ดีนะใช้ดีแล้วก็อีกหน่อยพอเขาไม่ได้
thunder thunder อันนี้อะไร
นั่งเก้าอี้อย่างนี้แล้วอะมันสามารถที่จะ
อันนี้อะไรคะ
บักเกอร์ตก
ฝนตก rain
adjust ให้เป็นโต๊ะกับเก้าอี้ได้ให้เขาอีกหน่อยนั่งทำการบ้านได้อันนี้ดีถือว่า
อัน นี้อะไร
2 in 1 แต่ว่าถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นขาวเทาก่อนหน้านี้ที่ใช้
Moon ไม่ใช่ banana เหรอ ใช่ banana ใช่ใช่
จะได้ทำไมลูกโอ้ยอ้อนจังเลยไอ้แมว
อันนี้อะไรคะ cloudy
快点，大家来冲动耶！
อะไรถึงให้ ไหนแมวแมวแมว
ทำไมลูกฉันต้องเป็นแมวไม่เข้าใจ
ให้ดูบ่อยไงคุณปิยะนันท์ส่งดาวมาให้20ดวงขอบคุณนะครับ <coughs> คุณน้อยส่งมา10ดวง คุณลีน่าบอกดูทุกวันเลยอยู่ลาวเด้
สบายดี
สบายดี วันนี้พ่อพ่อเซ็กซี่นะเนี่ย เงี้ยวดูมีบ้านนี้มีแมวอ้อน มามีครับไปรับเอลซ่าเถอะตอนนี้กลัวสองสาวโตมาก ทำไม
อยากไปยักเอชาใช่ไหม อยากไปยักเอชาใช่ไหม อยากไปยักเอชาใช่ไหม
ไปรับที่ไหนคะ
ไปยักเอชา
ไปรับที่ไหนอ่ะ
ไปยักเอชาไง
รู้แล้วไปรับที่ไหนคะ
ไปยักเอชา
รู้แล้ว
ไปยักเอชาใช่ไหม
เอลซ่าอยู่ไหน
เอชาอยู่ข้างนอก
อยู่ข้างนอกเหรอแล้วรับมาไว้ไหนคะ
มีสโน
มีสโนว์เหรอแล้วหนูจะให้เอลซ่านอนตรงไหนอ่ะหนูมีที่ให้เอลซ่านอนเปล่า
มี
มีไหมคะ มีเหรออยู่ไหนให้นอนตรงไหนให้นอนที่เดียวกับอายาได้ปะ ไม่ได้ <laughs> แล้วให้นอนให้เอลซ่านอนตรงไหน
Now, so I have a kind of
หืม
เอ้าแล้วมามีนอนไหนอ่ะ ฮะ ห้องระบบระบบมีห้องที่นี่ด้วยเหรอ อ่ะ โอ้เจ็บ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 งู ไม่ได้ มันสูงเดี๋ยวตกลงมา เมียวเมียวเมียว
มามีขึ้นมาถูกไหม เดี๋ยวขึ้นมาถูกไหมถูกไหม
สูงสูงไหมสูงมากไม่รู้เจ็บ
ขึ้นไปได้ ขึ้นไปได้
ขึ้นบันได
พี่ว่า
โคตรเจ็บเลย เจ็บไม่ขึ้นบันไดอะไรลูก ไม่เหยียบแล้ว
เดี๋ยวมาเชียร์ดี
มามีมีแผนทำกระเป๋าอีกไหมอยากได้ไซส์เล็ก
เอาไซส์เล็กเหรอ
แต่เป็นสีเข้ม
ไซส์เล็กแบบไหนไซส์เล็กแบบเล็กกว่านี้อีกหรือว่าเล็กเล็กเท่าล่าสุด
อันนี้คือใหญ่
อันนี้คือลาย ลูกถาม
พวกเธอชอบมาเล่นกับฉันแล้วเธอก็จะมาโดน
มี
อันนี้คือใหญ่อันนี้คือใหญ่
คิวฉันแหละ ต้องหูไงสวยไหม
<laughs>
อ่ะมีให้เอาไหม
มามี
อีกหน่อยอย่ามาขอใส่นะ
Yeah, okay, wait.
มัน แมวน้อยของพี่แกงส้มป้าอูเพิ่งดูคลิปแพนกวินพี่ทีคลิปแพนกวินอะไรหรอ พี่ทีทำแพนกวินด้วยเหรอ
สมัยเด็กๆเปล่า
เอาไว้ ไม่ได้ครับ
คุณชมพูนุชส่งมา50ดวงบอกว่ามีแฟนทำกระเป๋าอีกไหมอันนี้อ่านไปแล้ว
ตุ่ม
คุณสุภัตตาส่งมา100ดวงขอบคุณนะครับ ว่าไงลูก คุณสัสิธรส่งมา100ดวงให้เต้าอ้วน คุณแก้วกันดาส่งมา 1,000 ดวง
ทำแบบนี้
เอ๊ะ คุณแก้วไม่ได้ส่งมาแล้วเหรอ
แก้วต้องพอๆบ้าง พอเถอะพอก่อน
วาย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 รถพอดแบนหมดแล้ว
ไป เก่ง
คุณ เมยู คุณทอม คุณเมยูฮาสเหรอ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
มายุละมายุ
เอาจังเลย
เอาเป็นว่าคุณทอมแล้วกันส่งมา100ดวง คุณสัตย์สิธรส่งมา100ดวงครับ มีคุณ สัตย์สิธรส่งมาอีก100ดวงคุณแนนซี่ ความสดใสของพี่แนนซี่ส่งมา 2,500 ดวง ขอบคุณนะครับคุณแนนซี่
ไอ้ 100 ดวงนี่มันใช้ตังค์เท่าไหร่ซื้อ
100ดวง ไม่รู้เลยอ่ะ
Boy, boy, boy,
โอ้วันนี้ส่งดาวกันให้เยอะจัง
เออ
อ๋ออ่ะ
dong.
ที่รัก จับไว้ไม่ให้ไปแล้วไม่ให้ไปเลยไปไหนคะติดไฟแดง กดปุ่มยัง
Boy, boy, boy.
สี
คุณฟ้าสกายส่งมา100
่
ดวงนะคะ
ไม่ให้ไปแล้วไม่ให้ไปแล้ว
สองสาวใกล้ไปโรงเรียนหรือยังใกล้แล้วปีหน้า
ไม่ไปแล้วค่ะ
อัญญามามีขอพรให้เรียบร้อยไง
ไม่ให้ไปแล้ว ไม่ให้ไปแล้วบอกว่ารักพ่อก่อน รักพ่อก่อน
อ้าวนี่คือน้องป๊อป คุณป๊อปเข้ามา
Ding dong.
กินกองไม่ให้ไปแล้ว
อุ้ยดีนะไม่ตกใส่เท้าอะลูก โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อัญญานี่มันเหมือนน้องพีมากเลย
มัน เล่นเหมือนผู้ชาย ฉันต้องไปนั่งฝั่งนี้แหละไม่งั้นฉันจะไม่ได้รูปไม่ได้ภาพอะไรเลย
เอาตั้งใจนี่เดี๋ยวมันแตกนะลูก
อ๋ออัญญามามีขอพระให้เรียบร้อยไง <laughs> ก็ที่ออยเคยให้สัมภาษณ์ว่าออยขอพระให้ลูกเรียบร้อยอะ
ขอฟ้าอะไร
ทำไมถึงไม่ทำตามสัญญาไม่ตรงปกเลย เป็นอะไร สีเรสทำไม
ใช่สีเว
แล้วเอาสี
สีโอเว่น
แล้วมันมีอีกอันนึงนี่อยู่ไหนอ่ะ อันนั้นไงอันนั้นสีแบบ invisible โอ้โหสีนั้นสวยมากเลยเป็นคริสตัลนะ อายาไอวาไม่เอาลูกอันนี้มันเป็นสีคริสตัลนะ มันเป็นคริสตัลนะมันเป็นแบบเอลซ่านะมันเป็นน้ำแข็งนะ เนี่ยมันใสแบบน้ำแข็งเลยเห็นไหม มันเป็นรสเอลซ่านะอันเนี้ยมันเป็นใสๆแบบน้ำแข็งไอซ์
ใส่กับน้ำแข็งเลยไม่เอา
ใส่ใส่เลยเจ๋งเลย
เอาไม่มีใครเอาอย่างนั้นมันมีเอาไปเองเลยนะ
ไม่เอา
หนูเอาไหม มันเป็นรสเอลซ่านะอันเนี้ย
เฮ้ยเรามาต่อ
อันยา
puzzle กันดีกว่า เพราะพ่อต่อ puzzle เก่ง
เย้
นี่ แล้วไงต่อนะ
จบค่ะ
เล็กเท่าล่าสุดแต่เป็นสีเข้ม
ใช่เราจะหาเขา
อ่ะ เดี๋ยวหาผ้าก่อนนะ <laughs> ไอ้กลัวทำออกมาสีดำๆแล้วมันไม่สวยอะสิ
ไหน puzzle puzzle อันนี้หน้าต่างอันนี้หน้าต่าง
เอาเป็นยีนไหม
อันนี้หน้าต่าง
คุณปุ้มปุ้ยส่งมา100ดวงขอบคุณนะคะมามี plan ทำกระเป๋าผ้าพับได้ พกพาเหรอ เดี๋ยวต้องหาโรงงานก่อนเพราะว่ามันเป็นผ้าเหมือนคล้ายๆผ้าล่มเนาะ ออยไม่รู้จักโรงงานแบบนี้ เดี๋ยวต้องลองไปถามโรงงานที่ใช้ก่อนว่าเขาทำได้หรือเปล่าเดี๋ยวถ้าทำได้เดี๋ยวทำลายเด็กๆออกมาดีไหมออยอยากเอาไว้ใช้เองเหมือนกัน
เป็นอะไรทำไม่เป็นเนี่ย
ฮะ
อะไรทำไม่เป็น
ทำอะไรคะ
ต่อ puzzle
อะไรทำไม่
เอาหนูก็ไปนั่งดูสิลูก
อันนี้เลยมาทำกับพ่อมา
อยากทำไม่เป็นนี่มันน้องพีฉัน
พี่ว่าจะได้แล้ว
เก่งค่ะพี่วา
คุณไซโกะส่งมา 10 ดวงขอบคุณนะคะยาดมซื้อ
เรื่อยๆไปดีใจค่ะ
นี่หมีไทยอะครับ
ที่ไหนคะยาดมอะไรเอ่ยยาดมที่เป็นรูปเด็กๆป่ะ ถ้าใช่อันนั้นนะคือทำเองนะนโบเขาไปทำสติกเกอร์มาตัดแปะเอง
อ่ะแม้ยาดม
เอ็นดูน้องพีนั่งหลับเมื่อวาน
นี่มียาดมผู้ชายด้วยนะตอนนี้
น้องพีเมื่อวานนะซนมากซนจนออยรู้สึกว่าทำไมวันนี้ซนจังเลยแบบซนแบบผิดปกติอะ ซนแบบไม่สามารถห้ามได้แล้วสุดท้ายพอนางหลับถึงรู้ว่าอ๋อมันซนมากเพราะว่ามันแฮงเครื่องมันแฮง มันเหมือนเหนื่อยเด็กอะพอเขาไม่ได้นอน
เก่งจังเลยพี่ว่า
เขาจะเรียกว่า over tired อะ มันก็จะเป็นอย่างนี้
ไม่รู้แหละทำไม
เหมือนใช้พลังเฮือกสุดท้ายของชีวิต
I know ใช่ไหม
อ๋อ I miss when the boy were this small. Me too, Elisa.
เอากินได้ไหม
อะไรคะ
โอ้ยยโอ้ยย โอ้ยย โอ้ยยย
เรากินข้าวก่อนได้ไหมคะ
อันนี้ไป
มีคนอยากได้ยาดม สองสาวน่ารักมากๆมามีแผนจะมี
ว่า
น้อง
อันนี้
ของวานยาไหมคะหมายถึงว่ายังไงมีน้องหมายถึงมีน้องเพิ่มอีกหนึ่งคนเหรอ ไม่มีค่ะ วันนี้ชุดน่ารักเป็นลายแบบ นี่ลายรถตุกๆด้วยนะ ลายมังคุด
ไปกินข้าว
แมงโกสทีน
ก็กินข้าวก่อน
ต้องกินข้าวก่อน
กินข้าวก่อน
ใช่ใช่ต้องกินข้าวก่อนถูกแล้วลูก หนู มันสอนพี่เก่งนะแต่ว่าตัวเองเนี่ย อายามาแอบ เอาไปทิ้งอย่างนั้นได้ไงคะ เสื้อยืดสกรีนลายเด็กๆก็น่ารักนะคะเราเคยทำแล้ว
มีแล้ว
ถ้าหนูทิ้งเข้าไปข้างในนั้นหมามีจะเอาไปทิ้งถังขยะแล้วนะไม่เปิดตู้ค่ะ no no ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวตู้หนีบค่ะ
มาไม่หยิบอันนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหมอีอันนี้ที่ว่าอยู่อันนี้ได้ไหม
อันไหนคะ
ที่ว่าอยู่อันนี้ได้ไหม
อันนี้เหรอคะ
ได้ที่ว่าอยู่อันนี้ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะอันนี้ของพี่ค่ะ หนูกินไม่ได้ลูกเดี๋ยวติดคอ ป้าหนึ่งสวัสดีค่ะป้าหนึ่งส่งมา50ดวงขอบคุณนะคะ เมื่อวานตลกมากฝนตกแล้วให้นโบกับป้านุชไปรับเด็กแล้วออยก็บอกว่าในกระเป๋านักเรียนอะเขามีเสื้อกันฝนนะ ออยก็นึกว่าเขาใช้กันเรียบร้อยแล้วเพราะว่า ตอนคืนนโบบอกว่าตากชุดกันฝนเอาไว้ข้างล่างนะคะ แล้วตอนดึกๆนางก็ส่งรูปมา เป็นชุดกันฝนนี่ ชุดกันฝนแบบใด ลูกฉันใส่เสื้อนี้ข้างในและใส่แจ็คเก็ตที่มีฮู้ดคลุมข้างนอกซึ่งเป็นแจ็คเก็ตกันหนาวที่ใส่เข้าไปเหมือนแบบเอาไว้เผื่อนั่งเรียนอยู่แล้วหนาว และอันนี้มันคือ <laughs> ชุดที่เอาไว้ใส่ทำกิจกรรมเผื่อเลอะเทอะ
นี่คือชุดกันฝนเขาเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ แต่เขาคงหาไม่เจอแล้วเอาไว้ซิปข้างหน้าแล้วก็อุตส่าห์บอกแล้วว่ามันอยู่ในซิปนะเขาแบบทำท่าแบบว่าโอเคโอเคเราก็นึกว่าโบจะรู้ กลายเป็นว่าพอถ่ายรูปมาลูกใส่แบบนี้ตลกมากเดี๋ยวเปิดรูปให้ดู อ้าวแล้วจะไปไหนกันนะสองคนเดี๋ยวมันทับเท้า